หญิงสาวที่เดินถือถุงแกงเดินทำหน้าตุ๊บปัดตุ๊บป่อง สร้างรอยยิ้มบนใบหน้า ให้คนที่จับจ้องจนแอบขำออกมาเบาๆ เพราะความหัวเสียที่แฝงในความเดียงสา มันทำให้ฉายแววของความเป็นธรรมชาติ ที่นับดาวเองไม่เคยเห็นจากหญิงสาวคนไหนมาก่อนเช่นกัน หล่อนบ่นพึมพำขณะที่กำลังคาดเข็มขัดนิรภัย โดยไม่ได้สังเกตว่ามีใครบางคนที่ลอบมองเธออยู่ ขายแพงขนาดเนี้ย อีกสองปีคงซื้อที่ได้เป็นร้อยไร่ จะบ่นทำไม ห้าสิบบาท ฉันว่ามันไม่แพงนะ ถุงละร้อย ฉันก็เคยซื้อมาแล้ว นับดาว อดที่จะเหน็บแนมเสียไม่ได้ สาวเจ้าคงลืมไปแล้วว่า ตัวหล่อนเองก็เคยขายแกงให้มารดาของเธอ ซึ่งราคาสูงกว่าแม่ค้าร้านข้าวแกงเป็นเท่าตัว และนั่นก็ทำให้คนที่กำลังหัวเสียคิดได้ เธอแก้ตัวผ่านลำคอเบาๆ มันไม่เหมือนกันนี่จ๊ะ นั่นมันเป็นอาหารชั้นเลิศ วันหลังคุณขิงลองไปไล่จับเขียดกับถินดู จะได้รู้ว่ามันถูกหรือแพง นับดาว อมยิ้มน้อยๆ ก่อนจะเบนความสนใจไปยังถุงแกง แล้วกระถินซื้อแกงอะไรมาบ้างล่ะ สุดชีวันยกถุงขึ้นพิจารณา ก็มีพะโล้ อันนี้น่าจะเป็นแกงขี้เหล็ก แล้วก็แกงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีแต่ผัก คุณขิงจ่ายไปร้อยหนึ่ง เอาไปสองถุงนะจ๊ะ ถินจะเอาพะโล้ไข่เอง ถินชอบน้ำพะโล้ใส่ขนมจีนมันอร่อยดี กินแปลกๆนะเรา ฉันไม่เอาแกง กระถินเอาไปกินเถอะ แกงขี้เหล็กฉันไม่กิน ฉันกินไม่เป็น ถินก็ไม่กินแกงขี้เหล็กจ้ะมันขม ไม่กินแล้วเธอซื้อมาทำไม ถินไม่ตั้งใจซื้อนี่จ๊ะ ถินแค่เกรงใจที่ต้องเข้าห้องน้ำป้าเขา เลยชี้มั่วไปเลย เธอพูดพลางขำตัวเอง และนั่นก็ทำให้นับดาวขำขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ตะเวนจับจ่ายซื้อของจนครบครัน ก็กินเวลาล่วงเลยไปจนบ่ายคล้อย นับดาวที่ไม่ค่อยคุ้นชินกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในตอนกลางวัน และหนาวเย็นในตอนกลางคืน ถึงกับมีอาการเซเพราะหน้ามืด อาการปวดหัวไมเกรนเริ่มมาเยือน สุดชีวันรีบประคองร่างที่กำลังจะล้ม คุณขิงจ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ นับดาว คว้าอีกฝ่ายมายึดเหนี่ยว ฉันรู้สึกปวดหัว งั้นเรากลับกันเถอะจ้ะ ของก็ซื้อครบแล้ว ยาเม็ดเล็กๆที่ติดกระเป๋ามาเป็นประจำถูกหยิบใส่ปากอย่างรวดเร็ว สาวเจ้าด้านข้างรีบเปิดฝาขวดน้ำแล้วยื่นให้ ด้วยสีหน้าที่เป็นห่วง ขอบใจนะ นับดาวเอ่ยก่อนจะเร่งระดับความเย็นภายในรถ แล้วปรับระดับเบาะ เอนกายไปพิงกับพนักพิง กว่ายาจะออกฤทธิ์ก็เกือบชั่วโมง กระถินยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เที่ยง นี่ก็บ่ายสองละ นับดาวพูดพลางหลับตาเพราะความปวด กระถินไม่หิวจ้า ว่าแต่คุณขิงหิวหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่หิว แต่ตอนนี้ฉันคลื่นไส้อยากอ้วก สุดชีวันหยิบของมารวมกันเป็นถุงเดียว ก่อนจะคลี่ปากถุงแล้วยื่นให้ อ้วกเลยจ้ะ อ้วกแล้วจะดีขึ้น เธอรู้ได้ยังไง นับดาว เอ่ยถามเสียงแผ่ว ทั้งๆที่ยังหลับตา ช่างเถอะจ้ะ คุณขิงอ้วกก่อน เดี๋ยวถินจะลูบหลังให้ จริงๆแล้วสุดชีวันก็รู้อาการของไมเกรนเป็นอย่างดี เพราะเธอก็เป็นโรคนี้อยู่เหมือนกัน กลับกันเถอะ นับดาว เอ่ยก่อนจะปรับระดับเบาะตามเดิม ก่อนจะเลื่อนรถออกจากลานจอดด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก เออ คุณขิง ไม่ไหวก็จอดนอนพักก่อนก็ได้นะจ๊ะ วันนี้ถิ่นไม่มีธุระที่ไหน สิ้นประโยคสาวร่างเล็ก นับดาวก็เลี้ยวรถเข้าโรงแรมทันที คุณขิงจ๊ะ มาโรงแรมทำไม ฉันก็จะจอดนอนไง ฉันไม่ไหวจริงๆ เหมือนหัวจะแตก ขอนอนหลับตารอยาออกฤทธิ์ก่อนนะ คงไม่เกินชั่วโมงหรอก โรงแรมขนาดกลางที่ดูหรูหราระดับหนึ่ง ผ่านสายตาทุกครั้งที่สุดชีวันมาทำธุระในเมือง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านของเธอประมาณ สามสิบ กิโลเมตรได้ สองสาวเดินตามบริกรไปยังห้องพัก ภายในห้องเย็นฉ่ำ เพราะเครื่องปรับอากาศถูกเปิดไว้รอ นับดาวยกหูโทรศัพท์มาสั่งอาหารและผ้าเย็น ก่อนจะเอนกายลงบนที่นอนกว้างที่ปูด้วยผ้าปูสีขาวสะอาดตา นับดาวผงกหัวขึ้นก่อนจะเอ่ย ขอถุงหน่อยฉันจะอ้วก สุดชีวันรีบคว้าถังขยะใบเล็กที่วางอยู่ข้างๆเตียง เธอยกขึ้นมารองรับอ้วกจากนับดาวที่ก้มหัวลงพ้นเตียง เพราะกลัวจะเลอะ แต่ความผิดพลาดย่อมมี เมื่ออ้วกเสร็จ สาวร่างบางก็ยกน้ำเย็นให้ล้างปาก ก่อนเธอจะเอนกายหลับตาอีกครั้ง เพื่อให้อาการดีขึ้น สุดชีวันก้มมองเสื้อตัวเอง เพราะรองรับคลาดเคลื่อน ก่อนจะไปจัดการกับเสื้อในห้องน้ำ เมื่อทำความสะอาดเสร็จ เธอเดินออกมาด้วยผ้าขนหนูพันรอบด้านบน และคลุมด้วยผ้าขนหนูอีกผืน ส่วนด้านล่างยังคงใส่กางเกงตามเดิม เมื่อนับดาวเหลือไปเห็น ฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรจ้า ถินซักขยี้ตรงโดนอ้วกแล้ว ผึ่งพัดลมในห้องน้ำเดี๋ยวก็คงแห้ง เวลาผ่านไปไม่นาน ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เมื่อประตูถูกเปิดออก เธอก็ต้องตกใจกับคนตรงหน้า ที่ในตอนนี้จ้องเธอด้วยสายตาที่คาดคั้น เธอยื่นถาดอาหารให้ พร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงเหน็บแนม แหม คนดีของฉัน มายืนอยู่อะไรตรงนี้ แถมแต่งกายพร้อมออกรบ คนตรงหน้ามองสำรวจด้วยสายตาที่เหยียดหยาม นี่เฟ เธอจะคิดอะไรมันก็เรื่องของเธอนะ แต่เธอไม่สมควรจะคิดดังแบบนี้ ทำไม ปฏิเสธฉัน ทำเหมือนรังเกียจ แต่มานอนกับนางนี่เนี่ยนะ หรือมันให้เงิน เท่าไหร่ล่ะ เผื่อฉันจะอุดหนุนเธอบ้าง คนที่นอนฟังอยู่บนเตียง สุดจะทนไหวกับคำพูดจาที่ถากถาง นับดาวลุกขึ้นจากเตียง เดินมาโอบคนร่างเล็กเข้าประชิด ก่อนจะเอ่ยกับบริกร ฉันแค่สั่งอาหาร หรือเธอลืมไปแล้วว่าเธอมีหน้าที่แค่ส่ง เธอควรมีมารยาทกับแขกมากกว่านี้นะ พูดจบประโยค นับดาวก็ปิดประตูทันที เธอหันมายกถาดอาหารจากคนที่ยืนนิ่ง กับเหตุการณ์ที่เพิ่งเผชิญ อาหารจานเดียวถูกวางลงบนโต๊ะ พร้อมน้ำส้มคั้นสีสวย รีบมาทานเร็ว น่าอร่อยเชียว ทานเสร็จเราจะได้กลับ สุดชีวันตักข้าวใส่ปากด้วยสีหน้าหม่นเศร้า ความรู้สึกในตอนนี้มันเหมือนน้ำท่วมปาก ไม่สามารถอธิบายมาเป็นคำพูด จินตนาหรือเฟเป็นเพื่อนสมัยมัธยมรุ่นเดียวกัน ซึ่งเธอแอบหลงรักสุดชีวันมาตั้งแต่ม ห้า เธอขอโอกาสนับครั้งไม่ถ้วน แต่สุดชีวันเองไม่เคยให้โอกาสนั้นเลย เพราะตัวเธอมองจินตนาเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ยังไงก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่าไปใส่ใจปากคน ยิ่งเราให้ความสำคัญ เราจะยิ่งทุกข์ใจ นับดาวปลอบคนตรงหน้าก่อนจะเผลอใช้มือเรียวรูปผมยาว และนั่นก็ทำให้สุดชีวันถึงกับเขินอาย เธอแก้เก้อด้วยการตักข้าวใส่ปากรัวๆ เบาๆ เดี๋ยวก็สำลัก นับดาว กลับมาเอนกายลงนอนอีกครั้ง มองคนที่กำลังรวบช้อนด้วยสายตาค้นหา สวยๆแบบนี้ คงหักอกคนมานักต่อนักแล้วมั้ง คุณหมายถึงถินหรือเปล่าจ๊ะ แล้วเธอสวยหรือเปล่าล่ะ ก็คิดว่าสวยนะจ๊ะ ไม่งั้น คงไม่มีใครบางคนแถวนี้แอบมองบ่อยๆ ระหว่างที่ขับรถกลับ นับดาวก็ได้แวะร้านขายโทรศัพท์มือถือ คุณขิงจะซื้อโทรศัพท์เหรอจ๊ะ ใช่ ไปช่วยเลือกหน่อยนะ หญิงสาววัยกลางคนเอ่ยทักเมื่อสองสาวก้าวเท้าเข้ามา ไปจังใดมาจังใด สวัสดีจ้าเอาขวัญ สุดชีวันยกมือไหว้ นับดาวก็รีบยกมือไหว้เช่นกัน ขวัญล่ารับไหว้พร้อมรอยยิ้ม เป็นจังใดแน่ เอ่ยแสงสำบายดีบ่ แม่สำบายดีจ้า สิซื้อโทรศัพท์ติ ถินพาคุณขิงมาซื้อเจ้านายใหม่ถินจ้า ขวัญล่าหันมาสนใจนับดาว ซึ่งกำลังยืนฟังการสนทนาอย่างตั้งใจ ต้องการรุ่นไหนล่ะหนู เอาราคาประมาณ เจ็ดแปดพัน ค่ะ ตอนนี้มีสองรุ่นนะ สเปคสูง นับดาวหันมาเอ่ยกับสุดชีวันด้วยใบหน้ายิ้ม ช่วยเลือกหน่อยรุ่นไหนสวย คุณขิงเลือกเองเลยจ้ะ เดี๋ยวไม่ถูกใจ เลือกมาเถอะ ฉันไม่ได้ใช้เอง ฉันจะซื้อให้น้อง คุณขิงมีน้องด้วยเหรอจ๊ะ เลือกเลือกไป อย่าถามมาก งั้นถ้าถินเป็นน้องคุณขิง ถินจะเอารุ่นนี้จ้ะ เพราะมันไม่ใหญ่มาก พกพาสะดวก แล้วก็ถินชอบสีดำ เพราะมันรักษาง่าย งั้นหนูเอาเครื่องนี้นะคะคุณน้า นับดาว ยื่นสมาร์ทโฟนให้ขวัญล่า ก่อนจะหันมาส่งยิ้ม ให้คนที่ยังคงแอบชำเลืองตามองเธออยู่เช่นกัน ขณะที่ขับรถกลับ สุดชีวัน ใช้มือลูบแขนตัวเองเบาๆเพราะความเย็น นับดาวรับรู้ได้ เธอเอื้อมมือมาปรับระดับความเย็นให้อุ่นขึ้น เออ คุณขิงหายปวดหัวแล้วนี่จ๊ะ อืม ดีขึ้นมากแล้ว ขอบใจเธอนะที่เป็นห่วง วันนี้คุณแม่ฉันไม่อยู่ ญาติมารับไปงานบุญที่ต่างจังหวัด เธอมานอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม สุดชีวันหันขวับมาทันที อย่าดีกว่าจ้า ถินนอนดิ้น ให้พี่จินมานอนเป็นเพื่อนแทนถินไหมจ๊ะ ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่สะดวกก็ นับดาวพูดด้วยความน้อยใจ เดี๋ยวฉันกินยานอนหลับไปสักสองสามเม็ดก็คงหลับเองแหละ ถึงต้องกินยานอนหลับเลยเหรอจ๊ะ ใช่ ฉันเป็นคนกลัวผี คุณขิงเนี่ยนะ กลัวผี สุดชีวันหันมายิ้ม ก็ได้จ้ะ งั้นถินกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วถินจะมานอนเป็นเพื่อน ได้ได้ งั้นกระถินมาเร็วๆหน่อยนะ ฉันจะทำกับข้าวไว้รอ แหม คุณขิงใจดีกระถินจัง ก็ตอบแทนที่กระถินพาฉันไปซื้อของวันนี้ไง สองสาว หันมาประสานสายตา สอประกายความสุขที่ส่งผ่านถึงกันและกัน นับดาวหันไปมองทางเบื้องหน้าด้วยใบหน้าเบิกบาน จนอีกฝ่ายต้องเอ่ยถาม แล้วคุณขิงเป็นอะไรยิ้มอยู่คนเดียว เอาเหรอ ฉันยิ้มคนเดียวด้วยเหรอ คง คงอะไรจ๊ะ ช่างฉันเถอะ เดี๋ยวฉันส่งเธอหน้าบ้านนะ ลืมไปว่าพี่ขาอยู่คนเดียว ป่านนี้คงบ่นแล้วมั้ง จ้า นับดาวเลี้ยวรถมาจอดลานหน้าบ้าน ก่อนจะมองหาไม่เห็นใครเธอจึงขอตัวกลับ ฉันกลับก่อนนะ อย่าลืมที่เรานัดกันไว้ล่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะทำกับข้าวไว้รอ สุดชีวันยิ้มกลับแทนคำตอบ ซื้อของเยอะหรือไงลูก ทำไมไปกันทั้งวัน บุญเติมเอ่ยถามลูกสาวขณะกลับมาจากสวน จ้าพ่อ โห มะม่วงสุกคาต้นเหรอจ๊ะ วันก่อนถินไปก็มองๆอยู่นะ ไม่เห็นมี มะม่วงไอ้ฤทธิ์ มันฝากมาให้เอ็ง มันบอกคืนนี้จะมาหา มาทำไม ถินไม่มีเรื่องจะคุยหรอก เอ็งก็อย่าไปจงเกลียดจงชังมันนักเลย มันก็เป็นคนดีขยันทำมาหากินช่วยพ่อแม่ มองมองไว้ ผู้ชายดีๆสมัยเนี้ยมันหายาก พ่อน่ะอยากได้มันมาเป็นลูกเขย จะได้มีคนมาปราบพยศเองเสียที เจ้าฤทธิ์เนี่ยนะ จะมาปราบพยศถิน ตลกละพ่อ แค่ถินมองมันก็กลัวจนตัวสั่นละ เว้าหยังกันละพ่อลูก แสงล่ามาพร้อมหาบกระบุงที่เต็มไปด้วยผักนานาชนิด ซึ่งมีบุตรสาวคนโตหิ้วถังสีดำกำลังตามหลังมาเช่นกัน มื้ออื่นแม่สิไปตลาดติ คือเก็บผักมาหลายแท้ แม่นผักเฮางามกะด้อ ขายแป๊บเดียวกะเบิด มื้อแลงแม่สิเฮ็ดหยังกินจ้า เอื้อยโตว่าสิแกงขี้เหล็ก โตบ่กินก็ทอดไข่เอาเด้อลูก บ่เป็นหยังจ้า ถินว่าสิไปกินข้าวกับเอื้อยขิง แม่เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นให้ถินไปนอนนำ เพิ่นย้านผี จั่งซั้นก็ฟ้าวไปอาบน้ำติลูก ไปอยู่เป็นหมู่เอื้อยเพิ่น จ้าแม่ เดี๋ยวกระถิน พรุ่งนี้คุณขิงบอกหรือเปล่าจะให้พี่ไปกี่โมง บอกจ้า คุณขิงให้พี่เข้าไปตอนสิบโมง บอกให้พี่ไปจัดแจงวางเครื่องปรุงเอง พี่จะได้หยิบจับถนัดมือ งั้นพรุ่งนี้พี่ไปที่ร้านเลยนะ ถินไปอาบน้ำเถอะ อย่าลืมเอาแปรงฟันไปด้วยล่ะ แล้วพี่จินจะฝากอะไรไปให้คุณขาหรือเปล่าจ๊ะ สุดชีวันพูดพลางชำเลืองตามองพี่สาว ด้วยใบหน้ายิ้มกลิ่ม สุดจิตเองยิ้มก่อนจะดันตัวน้องสาวเบาๆ ไปอาบน้ำ และนั่นก็สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้เป็นน้องได้เป็นอย่างดี เสียงกริ่งหน้าบ้านทำเอาคนที่กำลังง่วนกับการทำอาหาร ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ เธอปิดแก๊สก่อนจะเดินไปเปิดประตู หญิงสาวที่มีใบหน้าไร้ซึ่งการแต่งแต้ม ผมที่ปล่อยสยายทำให้ดูแปลกตาจากเดิม เสื้อยืดลายการ์ตูนกับกางเกงขาสั้น ยิ่งทำให้เธอดูสวยน่ารัก จนนับดาวเองถึงกับเขินอาย คุณขิงใจลอยอะไรจ๊ะ เราจะเข้าบ้านกันได้หรือยังจ๊ะ จ้ะจ้ะเข้ามาก่อน ฉันยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย งั้นถินช่วยนะจ๊ะ นับดาว เดินเข้าครัวก่อนจะเดินไปหยิบผ้ากันเปื้อนมาสวมใส่ให้อีกสาว กายใกล้กาย กลิ่นอาย กลายกลิ่นกลุ่น กายแก้มอุ่น กลิ่นหอมระเรื่อสี กายกลิ่นอ่อนผ่อนลมตามวาที กายถอยหนีกลัวเผลอใจ ใกล้ชิดกาย นับดาวรีบขยับตัวออกห่างเมื่อรู้ว่าตัวเองรู้สึกใจเต้นแรง แล้วคุณขิงจะให้ถินช่วยทำอะไรจ๊ะ งั้นช่วยหั่นผักให้หน่อย ฉันล้างไว้แล้ว หั่นไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะ ได้จ้ะ นับดาวหันไปจัดการกับเนื้อหมูที่กำลังหอมกลุ่นอยู่ในกระทะ สุกแล้ว เดี๋ยวรอผัดผักอีกอย่างก็พอ แล้วคุณขาล่ะจ๊ะ พี่ขาทานแล้ว ฉันทำข้าวผัดไว้ตอนค่ำๆ ป่านนี้คงเล่นเกมสบายใจแล้วมั้ง ถามว่าพรุ่งนี้คุณจินจะมากี่โมง สงสัยจะชอบพี่สาวของกระถินเขาแล้วล่ะ ก็พี่สาวถินน่ารักนี่จ๊ะ ใช่ แต่น่ารักสู้กระถินไม่ได้ โอ๊ย มีดบาดเหรอไหน ฉันดูซิ นับดาวรีบคว้ามือหญิงสาวขึ้นมาดู เมื่อไม่เห็นแผล เธอจึงหันมามองอีกคนที่อมยิ้มอยู่ แกล้งฉันเหรอ นับดาว เปลี่ยนมากุมมือหญิงสาวก่อนจะจ้องใบหน้าที่แดงระเรื่อเพราะความเขินอาย ครู่หนึ่ง สุจีวันก็ดึงมือออกจากอีกฝ่าย ถินจะหั่นผักต่อ ถินหิวแล้ว นับดาวได้แต่หันลีหันขวางเพราะความเขินเช่นกัน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ นับดาวก็ขึ้นห้องมาก่อน เธอเปิดเครื่องปรับอากาศภายในห้องให้เย็นกว่าปกติเล็กน้อย ก่อนที่จะเตรียมหมอนและผ้าห่ม มาวางไว้คู่กันกับของเธอ เธอหยิบหมอนข้างไปวางไว้บนโซฟาเพราะกลัวจะเกะกะ ใจก็คิดถึงใครบางคน ซึ่งขณะนี้ สาวน้อยที่ทำเอาเธอใจเต้นแรงทุกครั้งที่เข้าใกล้ เธอกำลังล้างจานอยู่ในครัว เสียงเปิดประตูทำเอานับดาวแอบยิ้ม เสร็จแล้วเหรอ จ้า ถินล็อกกลอนปิดไฟทุกดวงเรียบร้อย รอบคอบดีจัง งั้นฉันไปอาบน้ำก่อน กระถินนอนรอเลย เออ คุณขิงจะให้ถินนอนรออะไรจ๊ะ เปล่า ฉันหมายถึงให้กฐินนอนก่อนเลย หรือจะรอฉันก็ตามใจ ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนเหนียวตัวเหลือเกิน สุดชีวันขึ้นมานั่งบนเตียง ก่อนจะใช้มือลูบไปยังที่นอนนุ่ม อยากให้พ่อกับแม่ได้นอนแบบนี้จัง เธอบ่นพรึมพรำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะคลี่ผ้าห่มผืนนุ่มมาคลุมกาย เอนกายลงนอน เธอสูดลมหายใจเข้าปอด เพราะความหอมอ่อนๆของผ้าห่มและหมอนนุ่ม ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรเนาะ ทำไมหอมจัง สุดชีวันเผลอหลับไปเพราะความเพลีย นับดาวออกมาจากห้องน้ำพร้อมชุดนอนสีเทาบางเบา เธอหันไปมองคนร่างเล็กที่ขดตัวอยู่ในผ้าห่ม ก่อนที่เธอจะยิ้มแล้วเดินมาหยุดมองจ้อง คนที่กำลังหลับตาพลิ้ม ใบหน้างดงามแม้ยามหลับไหล ดวงหน้าใสไร้เดียงสา กับขนตาหวาน ช่างสร้างความวาบหวามตามหลอกหลอนเมื่อคิดถึง มือเรียวริ้วพลิ้วแผลวคลอคลึง เหมือนฉุดดึงกระชากใจยามได้ชม ก้มจุมพิตแก้มนวลน้องช่างหอมกลุ่น กลิ่นละมุนผิวสาวคราวแรกฝัน ขยับกายหันเบี่ยงหลบตาสบประสานกัน คนนอนใจไหวสั่นฝันไปหรือใช่จริง